สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Motobike Solo นะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสารพันสาระในแวดวงรถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะทั้งรถใหญ่รถเล็กรถเก่ารถใหม่เทคโนโลยีต่างๆนะครับผมรวมทั้งมอเตอร์สปอร์ตก็จะลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับคราวนี้มาว่าถึงย้อนยุคกันนะครับไปขึ้นยาน time machine ไปกับผมอีกครั้งครับท่านย้อนไปเมืองเยอรมันนะครับเมื่อ สองสาม ตอนที่แล้วคลิปก่อนโน้นผมเคยนำเสนอไปรุ่นหนึ่งนะรถค่ายเยอรมันเหมือนกันคราวนี้ก็เป็นค่ายเยอรมันนะครับอีกค่ายนึงจากแดนนาซีนะครับถือว่าเป็นวันนี้จะพาไปรู้จักรถยี่ห้อหนึ่งนะมันไม่เหมือนรถเครื่องนะผมว่าท่านท่านเพื่อนๆก็ลองพิจารณาจากรูปภาพที่ใช้ประกอบนะครับมา เอ สองสิบ หรือมา เอ ยี่สิบ บริษัทมานี่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม ในเมืองนูเรมเบิร์กประเทศเยอรมนีแดนนาซีเนี่ยนะครับโดยบริษัทนี้ผลิตทั้งเตาและก็เตาเผาเหล็กจากนั้นบริษัทก็เติบโตอย่างรวดเร็วมีการผลิตพวกไซเรนแบบมือถือแล้วก็ผลิตเครื่องยนต์เครื่องบดรถจักรยานโอ้ยสัพเพเหระเยอะเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกนะครับกระทั่งดำเนินการมาจนถึงปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม บริษัทก็ได้เริ่มเพิ่มรายการผลิตคือผลิตรถจักรยานยนต์หรือรถเครื่องเนี่ยแล้วก็รถยนต์ขนาดเล็กด้วยนะครับการหันมาเพิ่มรายการผลิตรถจักรยานยนต์ก็ทำให้มีการออกแบบออกมาหลากหลายนะโดยในหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นที่ออกมารุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดโดดเด่นมากที่สุดก็เห็นจะเป็นรุ่นนี้แหละครับท่านมา เอ สองสิบ หรือมา เอ ยี่สิบ นะครับไว้มาก็เรียกตามชื่อนะเพราะเป็นรถสีขาวนะรถคันนี้ออกแบบตัวรถโดยวิศวกรที่ชื่อคลาวฟรานเซนเบอร์เกอร์นะครับคลาวนะครับคลาวคลาวเป็นภาษาเยอรมันนะครับไม่รู้ผมออกเสียงถูกผิดยังไงก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตัวหนังสือให้ด้วยนะครับโดยมาออกแบบรุ่นนี้แล้วก็เริ่มผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับจริงๆจริงๆแล้วรุ่นนี้รุ่นไว้มาเนี่ยยังมีสีแดงและก็สีเขียวให้เลือกอีกด้วยสีสีเขียวแบบเขียวแบบสีเขียวใบตองนะนึกถึงรถยุคสมัยเก่านะเขียวมันผมว่ามันสวยแบบนั้นมันก็สวยและสีแดงเขาไม่ได้แดงสดแดงจ๋าเลยครับแดงมันออกสไตล์แดงน้ำตาลแดงเลือดนกมากกว่านะครับส่วนเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะบริษัทมาเนี่ยก็จ้างเมเบตเมเบตหรือเมบัตนะครับไม่รู้ออกเสียงไงถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับเมเบตนะครับมาออกเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ของรุ่นที่ติดตั้งบนมา เอ สองสิบ นะครับเมเบตนี่เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะเคยผลิตมาเบนซ์พวกโรลส์รอยอะไรก็ทำมานะครับปัจจุบันนี้เป็นบริษัทย่อยบริษัทลูกอยู่ใน บริษัท Mercedes-Benz นะครับ Maybach นะครับยุคเก่าก่อนเนี่ยเป็นแบบ standalone มาก่อนนะครับแล้วก็ทางมาเนี่ยก็จ้างให้ Maybach มาออกแบบเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สองสูบแบบบ็อกเซอร์นะครับผมเครื่องยนต์ความจุก็ไม่ใช่น้อยนะพันซีซีอ่ะความจุจริงๆก็อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบห้าถึงเก้าร้อยห้าสิบหกซีซีนะครับโดยมีแรงม้าอยู่ที่เจ็ดลองเจ็ดแรงม้าที่วงล้อหลังนะและก็สิบสองแรงม้าที่เพลาข้อเหวี่ยงนะโครงเหล็กไม่มีเฟรมนะครับรุ่นนี้ไม่มีเฟรมนะโครงเหล็กของตัวรถจะเป็นเหล็กกล้าปั๊มขึ้นรูปแล้วมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์และค่อนข้างล้ำสมัยในสมัยนั้นน่ะมันก็ล้ำสมัยแล้วมันแปลกจากรถเครื่องทั่วไปนะเพื่อนๆพี่น้องเพื่อนๆทั้งหลายก็ลองดูจากรูปผมว่ามันมันดูเหมือนสัตว์ประหลาดนะมันดูแปลกนะมันดูเท่นะเท่ในยุคสมัยนั้นนะนะยังไม่เคยเห็นอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นของแปลกได้เลยเนี่ยก็มันก่อเกิดมาตั้งแต่กว่าเป็นร้อยปีแล้วอ่ะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับที่ที่เมที่บริษัทอ่ามานี่ผลิตขึ้นมาปีหนึ่งเก้าศูนย์สามที่เขาหันมาทำลาย รถจักรยานยนต์หลังจากนั้นพอปีสองสิบก็ทำรุ่นมา เอ ยี่สิบ นี่ออกมากี่ปีแล้วพี่น้องก็คิดดูว่าร้อยกว่าปีแล้วนะสมัยเก่าก่อนนะหมูมันมันก็คงเท่ในสมัยนั้นนะนะคงเท่ไปอย่างเดียวก็ตอนนี้ก็ให้ต่อมอะดรีนาลีนของคุณมันพุ่งพล่านนะไปเราไปอยู่ในดงของสัตว์ประหลาดนี่สักหน่อยแล้วกันผมว่ามันดูแล้วตั้งแต่ดูมอไซค์มาผมว่าคันนี้มันแปลกที่สุดนะคันอื่นที่ว่าแปลกแต่คันนี้มันแปลกจริงๆนะมันมันสุดยอดอะนะครับ เอ ยี่สิบ นี่ปัจจุบันนี้มันอยู่จอดอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของมอเตอร์เวิลด์ที่ผมเสนอไปคลิปก่อนหน้าเนี่ยครับมอเตอร์เวิลด์ก็เป็นอ่า museum ตั้งอยู่ในประเทศอ่าโซเวียตรัสเซียนะครับที่พิพิธภัณฑ์เก็บพวกยุทธปัจจัยต่างๆที่ใช้สมัยสงครามเก็บไว้ในนี้มีเยอะนะโดยรถคันนี้ก็อย่างที่บอกเลยมีชื่อว่าไวมาหรือเรียกอีกอย่างคือ Reismaschine Reismaschine นะครับเป็นภาษาเยอรมันเหมือนกัน Reismaschine นี่หมายถึงยานพาหนะสำหรับการเดินทางนะอย่างที่บอกรุ่นนี้ก็ผลิตเมื่อปีหนึ่งเก้าสองศูนย์มันน่าสนใจนะ เอ็ม ยี่สิบ นี่นะโอ้แล้วก็ทราบจากข้อมูลที่ผมค้นคว้ามาเขาบอกว่ามีผลิตเพียงพันคันเท่านั้นโดยผลิตถึงสิบสองปีนะคันคันนะทุกวันนี้มันก็เรียกว่าเป็นรถคลาสสิกที่หาดูยากหาดูยากที่สุดในโลกเลยก็ได้ผมยังไม่เคยเห็นนะก็เพิ่งมาเห็นเห็นรูปคันคันสีขาวเนี่ยไม่มีสีแดงสีเขียวนะในขณะที่กระแสของตลาดยุคสมัยโน้นเขาเล่นสีดำกับสีเขียวทหารอยู่นะครับสมัยโน้นนะนอกจากมายี่สิบยังมีอ่า เอ็ม เอ ยี่สิบห้า หรือมายี่สิบห้า เอ็ม เอ สองเจ็ด เอ็ม เอ พันก็มีนะ เอ ยี่สิบ นี่ถือว่ามีความแปลกตามากที่สุดสำหรับรถในแบรนด์ของมาเนี่ยนะก็ดูแล้วกันกล่องมันดูแปลกๆกล่องนี้เป็นทั้งกล่องเก็บน้ำมันและเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับใส่เข้าใจว่าจะเป็นถังน้ำมันนี่ก็คงใส่พวกน้ำมันหล่อลื่นนะด้วยแล้วก็ใส่ถังเชื้อเพลิงแล้วก็มีกล่องมีบล็อกอยู่ด้านตรง ตัวกล่องยาวๆนี้ด้วยเรียกว่ามันรวมอยู่นะมันไม่มีเฟรมนะครับพี่น้องสังเกตดูแล้วข้างหลังไม่มีโช้คด้วยนะครับโช้คแต่โช้คหน้ามันก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับถ้าพิจารณาดีๆแล้วว่าโช้คหน้านั้นเป็น ที่แปลกอ่ะเป็นโช้คหน้าแบบ trailing link มันจะมีเหล็กตั้งตรงมาอันนะครับค้ำยันอยู่ระบบนี้แล้วก็มีคล้ายๆเป็นก้านยื่นออกมาดูภาพประกอบด้วยนะผมก็อธิบายอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับแล้วเขาเรียกว่าโช้คแบบนี้เรียกว่า trailing link นะครับในยุคสมัยโน้นนะหลังต่อจากรุ่นมานี่ก็มีการเปลี่ยนระบบโช้คนี้ใหม่เป็นแบบคานแบบดั้งเดิมนะก็พัฒนามาต่อจากรุ่น เอ ยี่สิบ นะเข้าใจว่าจะเป็นมา ยี่สิบห้า หรือมา ยี่สิบเจ็ด ที่ระบบโช้คเปลี่ยนไปนะสังเกตดูแล้วก็มันดูแปลกๆนะดูแล้วมันตลกตลกเครื่องยนต์ที่นำมาใช้ก็อย่างที่บอกเนี่ย ออกแบบโดยเมเบสนะครับหรือเมบาทนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะสองสูบนอนนะครับ บ็อกเซอร์นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศวางเป็นเครื่องยนต์วางขนานกับพื้นนะครับผมความจุ เก้าร้อยห้าสิบหก ซีซีนะก็ถือว่าไม่น้อยในยุคนั้นนะที่ในสมัยที่ยุคนั้นรถเครื่องส่วนมากจะเป็นรถขนาดเล็ก ห้าสิบ ซีซีก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับแต่ระยะชักของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะระยะชักกระบอกสูบมัน เก้าสิบห้า มิลเนี่ยก็ทำให้แรงบิดมันคงมหาศาลเนี่ยนะสำหรับชวนทุกท่านขับขี่ในยุคสมัยนั้นนะส่วนการสตาร์ทมันก็แปลกนะใช้มือหมุนนะครับโดยมีก้านหมุนอยู่ฝั่งซ้ายมือผมว่านึกๆมันคล้ายๆรถยนต์สมัยก่อนมันก็มีในสมัยเก่าก่อนตอนเด็กๆผมเห็นว่าเวลาเขาสตาร์ทรถเขาใช้มือหมุนด้านหน้าของรถสมัยยุคเก่าก่อนมันก็มีตอนนี้มันก็มีมั่งนะคล้ายๆเครื่องสูบน้ำแบบผมไม่แน่ใจโดยใช้มือหมุนนะครับมือหมุนของมันนะอย่างเมเบมา เอ ยี่สิบ นี่ก็ใช้ระบบมือหมุนไม่มีคันสตาร์ทนะครับมือหมุนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวพี่น้องก็ดูภาพประกอบนะมันจะมีภาพประกอบด้วยนะโดยเมื่อมือหมุนเข้าไปเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเท่านั้นเองแล้วก็ทำหน้าที่จุดระเบิดนะครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมแปลกๆที่เกิดในยุคสมัยนั้นในขณะที่รถยุคสมัยนั้นจะมีคันสตาร์ทกันหมดเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เมเบตก็ออกแบบเครื่องยนต์มานี่ก็ถือว่ามันดูแปลกๆแล้วก็ดูโดดเด่นนะเพลาลูกเบี้ยวก็จะไปอยู่ตรงกลางนะครับขับขับเคลื่อนด้วยเกียร์สองเกียร์จากเพลาข้อเหวี่ยงนะเสียดายมันไม่มีรูปข้างในให้เห็นนะครับไม่มีรูปแบบรวมๆนะครับเลยไม่มีรูปประกอบนะเพลาลูกเบี้ยวอยู่ตรงกลางอย่างที่บอกแล้วขับเคลื่อนด้วยเกียร์มีเกียร์สองเกียร์จากเพลาข้อเหวี่ยงในขณะที่วาล์วแต่ละตัวมีแขนโยกที่สัมผัสกับ ตัวบ่าวาล์วโดยตรงนะครับแรงบิดทั้งหมดนะจำเป็นต้องใช้เกียร์สอง speed นะครับเมื่อวาล์วจะทำงานเกียร์มีสอง speed นี่ก็ถือเป็นสิ่งที่แปลกนะผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเพราะว่ามันไม่มีภาพให้เราดูไว้ประกอบนะครับมันไม่มีภาพชิ้นส่วนอะไรออกมานะคลัตช์ก็เป็นแบบคลัตช์ดำคู่ติดตั้งอยู่เพลาขวางนะครับซึ่งมีโซ่ของตัวเองมันคือมันจะเป็นสองชุดแล้วมาทำงานต่างกันน่ะแล้วก็ไม่มีเบรกด้วยนะครับโดยดัมด้านหนึ่งเนี่ยจะมี หน้าที่ชะลอความเร็วลงในขณะที่ดัมอีกชุด ชุดเฟืองโซ่อีกตัวจะทำงานแทนที่ตัวหนึ่งหยุดตัวหนึ่งทำงานนะครับมันมันดูแปลกนะมาอธิบายก็ไม่ค่อยถูกหลายท่านใครมีความรู้ด้านนี้ก็อธิบายมาในช่องคอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีรูปประกอบและไม่มีคู่มือทางเทคนิคอะไรทั้งนั้นไงก็ดูข้อมูลเขาก็ไม่ได้แจกแจงอะไรมาละเอียดเลยนะเราก็เดาเดาเอามั่งนะผมเดาเอามั่งนะอย่างระบบเบรกเนี่ยเพราะอย่างพอคลัตช์จับเนี่ยเครื่องยนต์มันก็รันไปตลอดนะครับถ้าโซ่ขาดนี่ก็คงเหนื่อยอ่ะเพราะไม่มีเบรกเนี่ยก็คงอันตรายพอสมควรในยุคสมัยโน้นนะนะเพราะว่าโซ่มันจะมีเฟืองอยู่ด้านหลังสองตัวนะครับมันคือมันเป็นตัว ตัวหมุนเพลาไปด้วยนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะคือมันมีสองตัวทำงานนะเกียร์ก็มีสองเกียร์นะเกียร์หนึ่งใช้ระบบทั้งมีที่เท้าแล้วก็ใช้มือด้วยนะมันจะสลับเกียร์กันนะครับแยกเกียร์กันนะแยกชุดเกียร์แยกอะไรกันหมดมันทำงานแปลกๆนะเกียร์มีเพียงสองเกียร์เท่านั้นมันดูแปลกนะเมเบตเขาออกแบบเครื่องยนต์นี้ถือว่าสุดยอดของเขาในยุคสมัยนั้นนะผมว่านะก็ถือว่าเป็น คนที่เป็นสำนักที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วสำหรับ เครื่องยนต์เมเบตทั้งหลายที่เขาผลิตออกมาแต่โอเคนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่ผมค้นคว้าเสาะหามาเล่าสู่กันฟังผมว่ามันแปลกนะมีช่วงชักกระบอกสูบก็แปดสิบคูณเก้าสิบห้าเป็น flat twin flat twin หรือบ็อกเซอร์นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะระบบจุดระเบิดได้ใช้ของบอสนะครับบอสแมกนีโตหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ สุดยอดอ่ะโอ้ เบรกก็มีทั้งเบรกเท้าและเบรกมือเนี่ยคือแยกกันทำตัวทำทำงานคนละชุดนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับถังน้ำมันบรรจุ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรถังน้ำมันก็อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมสีขาวที่ลงมาเนี่ยตัวนี้เป็นเป็นเหมือนจะเป็นเฟรมไปด้วยหรือเปล่าผมไม่ได้เข้าใจแต่ไม่มีโครงของเฟรมเลยไงนะครับเบาะนั่งด้านหลังก็เป็นเบาะแบบสปริงนะโช้คหลังก็ไม่มีผมไม่รู้ว่านั่งแล้วมันจะเหมือน ต่างจากล้อเกวียนบ้านเรายุคสมัยเก่าก่อนเยอะเออเปล่านะก็คงต่างเยอะนะเพราะมันมีล้อยางมีล้ออะไรมันซับ อ่าแรงได้ไงแล้วเบาะเขาก็เป็นเบาะสปริงเบาะก็เป็นเบาะหนังแท้หนังอย่างดีด้วยเขาก็บรรยายไว้อย่างนี้เท่านั้นเองน้ำหนักของรถทั้งคันก็หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ถือว่าสุดยอดอ่ะดูแล้วมันแปลกนะโอเคนะครับอันนี้ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมนะครับเรื่องราวเก่าๆรถรุ่นเก่าๆเพราะอย่างผมพยายามจะสรรหามาเล่าสู่กันฟังรถสมัยยุคสงครามยุคก่อนสงครามพวกนี้ใครชอบสไตล์นี้อะไรอย่างนี้รถคลาสสิกสไตล์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมก็จะสรรหามาสลับสับเปลี่ยนกันไป เทคโนโลยีสมัยใหม่สมัยเก่านะครับผมถือว่า ทุกเรื่องราวมันมันแตกต่างกันมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปตามยุคตามสมัยนะรถสมัยใหม่อย่างยุคสมัยนี้มันก็ อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของ อ่า สสารทางเทคโนโลยีทั้งนั้นนะครับความสวยงามมันก็สวยงามตามยุคสมัยสวยงามตามยุคสมัยใหม่สมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยยุคดิจิตอลรถยุคเก่าผมว่ามันก็สวยงามไปอีกแบบมันเป็นเสน่ห์นะมันมีจิตวิญญาณอะไรอยู่นั้นนะถ้ามัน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 ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะผิดจะถูกสำหรับคนที่ชอบรถเก่าหรือเล่นพวกรถคลาสสิกอะไรรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นรถสไตล์ย้อนยุคเยอะเหมือนกันนะครับกระแสสองสามปีที่ผ่านมา ที่ผ่านมานี่ก็ รถประเภทสไตล์ย้อนยุคก็ออกมากันเยอะไม่ว่าจะเป็น cafe racer นะครับคลาสสิกเรโทรก็ออกมาหลายค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปค่ายอเมริกันก็มีนะแม้กระทั่งค่ายจีนก็ยังมีว่าทุกวันนี้ค่ายจีนเทคโนโลยีจีนก็ไม่ธรรมดานะครับรถสไตล์สมัยยุคสงครามก็มีนะของจีนนะไม่ใช่ไม่มีผมกำลังรวบรวมข้อมูลข้อมูลมันหลากหลายเกินไปผมเลยพยายามจะคัดสรรเอาที่มันใกล้เคียงกันเราไม่รู้ว่าไหนที่ถูกต้องแน่นอนนะครับโอเคนะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะครับผมด้วยข้อมูลอย่างนี้ก็เก็บมาเล่ากันเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นสาระคิดว่าคงจะมีสาระมั่งไม่มากก็น้อยอะไรขาดตกบกพร่องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับเราจะเติบโตแล้วก็ก้าวไปด้วยกันนะครับ หรือว่าใครอยากจะให้ผมลองทำไลฟ์สดก็ชี้แนะมาได้ยังทำไม่เป็นนะอายุเยอะนะผมสวแล้วนะทุกวันนี้รับเงินเดือนจากภาครัฐก็เดือนละหกร้อยนะครับก็ว่ากันไปตามสภาพอะเนาะสมัยเก่าก่อนยังได้ทำนิตยสารเขียนเรื่องเขียนราวยุคนี้นิตยสารก็ยังทำอยู่บ้างนะครับก็หันมาทำโลกออนไลน์นี้ด้วยในสิ่งที่ผมค้นคว้าหา อะไรได้มาที่ผมสนใจผมค้นคว้ามาก็เก็บมาเล่าสู่กันฟังคิดว่ามันคงจะ รู้คนเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์นะอยากจะให้หลายๆท่านได้รับรู้รับทราบโดยเฉพาะท่านที่ชอบสไตล์ อย่างที่ช่องนี้ทำนะสารพันสาระในแวดวงรถเครื่องเนี่ยนะครับผมสลับสับเปลี่ยนกันไปมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับมีความสุขกับการขับได้ขับขี่รถคันโปรดของท่านไม่ว่ารถเก่ารถใหม่รถใหญ่รถเล็กนะครับเดินทางไปไหนขอให้มีความปลอดภัยในทุกเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมมาและกดไลค์กดติดตามมาตลอดนะครับย้ำอีกทีท่านที่เพิ่งเข้ามาหรือเปิดเข้ามาเจอนะครับกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับกดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับเผื่อว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็ ท่านก็จะได้ทราบจริงๆช่องนี้ผมก็ทำมาไว้หลายปีแต่ผมทิ้งไปช่วงหนึ่งไงผมก็ไม่ได้ทำหยุดไปเลยแล้วก็มาทำใหม่ช่วงอายุสูงวัยเนี่ยพอดีผมก็ชอบค้นคว้าหรือโน่นอ่านนี่อยู่เนี่ยก็คิดว่าเออน่าจะมาทำนะน่าจะมาทำอ่าเผื่อหลายท่านอยากรู้อยากทราบเสียได้เป็นวิทยาทานด้วยนะครับผมเองไม่ใช่กูรูนะครับไม่ใช่ผู้ชำนาญการนะ เพียงแต่ผมชอบค้นคว้าชอบหาสาระอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะแต่วิถีชีวิตของผมก็ผูกพันอยู่กับวงการรถเครื่องหรือวงการรถมอเตอร์ไซค์นี่มาค่อนชีวิตนะครับเคยทำนิตยสารอะไรมาก่อนช่วง ยังมีเรี่ยวมีแรงที่จะทำได้นะครับโอเคครับผมเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเล่าสู่กันฟังนะอย่าหาว่าผมพร่ำเพ้ออะไรนะครับพี่น้องโอเคสวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านครับ